มีนาว
อะไรกันเนี่ย
หอยแครง
<laughs>
เยอะมาก สองกิโลเลยนะทุกคน ต้องสวัสดีทุกคนก่อนเนาะ สวัสดีค่ะทุกคน เจอกับโมอีกแล้วนะคะ กับช่องมีนาวนะคะ วันนี้นะคะ โมจะพาทุกคนนะคะ มาทำหอยแครงราดน้ำพริกปลาร้าของโมนะคะ หรือว่าน้ำยำปลาร้าของโมนะคะ เมื่อเมื่อกี้ก็เห็นหอยแครงไปแล้วนะคะ นี่ดูพริกด้วย อันนี้โมปั่นมาเรียบร้อยแล้วนะ แซ่บ ใส่ไปเลยนะ
หมดเลยเหรอ
อืม
โอ้
โห จี๊ดอยู่นะ
อืม
ว่าไป นี่อะ จากนั้นนะคะ โมก็จะมาใส่น้ำวิเศษของโมนะคะ วันนี้ก็ถือเป็นแบบทำเป็นเหมือนร้านยำที่เคยทำนะคะทุกคน น้ำตาลเคี่ยวนะคะ หนึ่ง สอง สองครึ่งละกัน มาจ้ะ ปลาร้าสุดนัว ของแม่บุญล้ำเจ้าเก่านะจ๊ะ หนึ่ง กระบวย กับอีกครึ่งช้อน แล้วก็น้ำปลา ใส่ไปประมาณนี้ กะเอานะทุกคน แล้วก็มะนาวนะจ๊ะ บีบลงไปเลย ประมาณนี้ก่อนแล้วก็คน เฮ้ย ลืมใส่ผงนัว
โอ้
ได้แล้ว
เหมือนเธอเป็นเหมือนแม่มด ทำน้ำวูดูอ่ะ
บูดูคืออะไร
ก็ทำน้ำแบบน้ำต้องคำสาปอ่ะแล้วทีนี้เธอก็ชุบแอปเปิลชุบแอปเปิลไปให้ไอ้นั่นกินอ่ะใครนะ
คนแคะ
สโนไวท์ <laughs> ให้สโนไวท์ดิ
อ๋อ
ให้คนแคะทำไมอะ
มาเราจะมาลองชิมกันนะคะ อืม
ไม่อร่อยเหรอ
ขาดเปรี้ยวกับเค็ม ใส่มะนาวกับปลาร้านิดหน่อยแล้วเดี๋ยวไปจัดจานกันเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน บอกเลยว่าจี๊ดมากนะ ชิมน้ำก่อน มากินเลยนะ อืม อืม เลิศ อืม อืม ส่วง อืม
เผ็ดไหมนะน้อง
เผ็ดแต่อร่อย เดี๋ยวมากินแบบจุใจดีกว่าทุกคนเหงื่อออกแล้วเนี่ย อืม ครบรสมาก เผ็ด เปรี้ยว หวาน ตามด้วยเนื้อหอยแครงแบบกรึบกรึบหวานหวานนะทุกคน คือแบบ ส่วงวะ ส่วงวะอะ ดูจากหน้าก็คือเหงื่อออกแล้วอะ อืม หวาน
สรุปหวานหรือเผ็ด
หวานเนื้อหอยแครงเผ็ดพริก อืม ซาบซ่าไปทั้งร่างกาย อร่อย มาเด้อทุกคนเอ้ย มากินหอยแครงราดน้ำพริกยำของโมเด้อจ้า บอกเลยว่าแซ่บจี๊ดสะใจหลายๆจ้า สวรรค์
สวรรค์หรือนรก
สวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจ
<laughs>
มา
มา มากินมั่ง เฮ้ย วันนี้ได้เห็นความเด๋อเต็มมากกว่าคลิปที่แล้ว
บอกเลยว่าแซ่บมากเลยนะทุกคนนะ เมื่อกี้ก็เป็นแบบโมกินแบบยั่วๆนะทุกคน ตอนนี้ก็คือมากันสองคนนะคะ เพราะว่าเป็นของโปรดของนิวใช่ไหม
โห แซ่บอร่อย
หอยแครงตัวใหญ่ๆเลย
หืม โห
อืม
สุโก้ยอ่ะ
สองกิโลอ่ะทุกคนจะหมดไหมเนี่ย
อร่อยมากอ่ะ
อืม
เพราะว่าหอยแครงคือแบบ รู้เลยว่าสดแล้วแบบลวกพอดีอ่ะ อันนี้
เข้า
ไม่ผักเหม็นเขาไม่กิน
จริง
อ่าเดี๋ยวลองดู
ชอบไหม
ไม่ชอบกลิ่นตอนท้ายอ่ะแต่ตอนแรกกับตอนกลางอ่ะเยี่ยมไปเลยแต่ตอนท้ายมันได้กลิ่นเขียวอ่ะเขียวแบบ
อืม อืม กินเหม็นเขียว
อืม
แต่เดี๋ยวโมบอกบอกบอกพิกัดหอยก่อนนะคะทุกคนพอดีเป็นเจ้าประจำนะคะชื่อร้านโอ้หอยนะคะมีเพจด้วยนะเดี๋ยวให้นิวอ่ะแปะให้จริงๆอันนี้อุดหนุนเขานะทุกคนเพราะว่าช่วยๆกันเนาะ
อืม
สดจริงๆเจ้านี้นะคะอยู่เดอะมอลล์บางกะปินี่เองใกล้
ครั้งที่แล้วที่เราสั่งมากินปะ
ๆใช่ใช่
อืมว่าอยู่รสชาติเดียวกัน
อืมคือหอยเขาจะแบบมีความแบบไม่เหี่ยวนะคือรู้เลยว่าสดอ่ะมันจะแบบกรึบดึงดังอ่ะแล้วก็หวาน
กินเข้าไปเขารู้เลยว่าแบบไม่ใช่หอยแบบหลายวันอะ
อืมแล้วแกะคือไม่มีตัวไหนเสียใช้ได้ทุกตัวลองดูนะทุกคนไม่เล็กด้วยนะเนี่ยพอดีคำอืม
แต่ว่าเธอไม่ได้บอกใช่ไหมว่าเขาให้เขาลวกกี่นาทีคือเขาลวก
ไม่ไม่
อ๋อโอ้ยงี้ก็ perfect ละไม่ต้องบอกเลยว่ากี่นาที
อืม ม
โห
นี่
แซ่บมาก
เอากองไว้เลยแบบนี้
เดี๋ยวนี้น้ำยำเธอทำน้ำไม่ไม่ค่อยติดหวานเหมือนแต่ก่อนนะ
เธอชอบแบบไหนอ่ะ
ชอบทุกแบบ เพราะว่าแบบไหนก็อร่อยอร่อยแบบอร่อยจริงจังเลยอะ
แต่เมนูนี้ต้องแบบมือเปิดหน่อยเนาะ
ใช่
กินพริกเข้าไปด้วย เผ็ดนะ
เผ็ด รู้สึกหูแบบ
วิ้ง
เออ
อืม
นี่ของเขาเสร็จแล้ว สามตัว อืม
เต็มปากเต็มคำมาก
แซ่บเผ็ดอร่อยหยุดไม่อยู่อร่อยมากอ่ะ
ขอห่อผักหน่อยนะ
อืมแต่หอมมากอยู่เลยอ่ะ
จริงๆอ่ะคือเหลืออีกนะทุกคนแต่ว่ามันเต็มถาดแล้ว ลวกพอดีมากแบบมีเลือดซิบซิบอ่ะจริงๆกินหอยแครงมันต้อง มันต้องไม่สุกมากนะทุกคน มันต้องแบบประมาณมีเดียมแรประมาณนั้นอะ
เออใช่
กึ่งแบบกึ่งซิบซิบอะเลือดอะมันถึงจะมีรสหวานเนาะ ถ้าแบบแห้งไปมันก็จะแบบไม่ได้ความแบบจุยซี่
ถ้าลวกเองน่าจะประมาณสามสิบวิป่ะ
อืม
แต่ความอร่อยมันก็ต้องแลกมากับการ
การอะไร
เข้าห้องน้ำ
เออ อันนี้คือโมใช้เวลาแกะไปด้วยนะทุกคน
อืม
มาคำนี้ขอมอบให้กับเพื่อนๆทุกคนค่ะ อืม
แล้วนี่เธอทำพริกกี่เม็ด
โห ใครจะไปนับ
หนึ่งล้านเม็ด ร้อยถึงไหม
อืมน่าจะถึงเลยนะ ปั่นรวมกัน พริกทั้งพริกแห้งพริกสดอ่ะ
แซ่บอีหลี นี่ต้องเอาตรงเผ็ด อร่อยแบบ อร่อยจริงจริงอร่อยจริงจริงลิงจอยจอยอ่ะ
อืมข้างหลังเนี่ยมันไม่มีพริกติ
อืมเอามาจิ้มข้างหน้า อืม แย่งกันกิน
แล้วได้ซดแบบน้ำหอยอ่ะหอยหวานมาก
ใช่ อยากกินอันนี้มั่งอ่ะ
อ้าวไหน
นั่นอ่ะ ชื่ออะไรนะ
Radish
วันนี้ น้องโมไม่มีใครหลอกมาฝากเหรอ
เออ ไปซื้อทีไรลืมทุกที เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันหนัก สงสัยจะไม่ใช่เพื่อนซีแหละ
อืม ถ้าเป็นยี่ห้อโฆษณาไอติมยี่ห้อหนึ่งก็ต้องบอกว่า อร่อยมาก <laughs> อย่างเงี้ย
อืม อืม ใครที่ชอบกินนะบอกเลยเนาะเด็ด
อืมมันจะมีอารมณ์กินแบบเหมือนเป็นปอบอะซัดโทกซัดโทกแบบ หน้ามืดหยุดไม่อยู่อะ อ๋อเขาเหมือนปอบอะ
อืม
อร่อย
อืม
หอยก็อร่อย คนทำน้ำยำก็ทำอร่อย
แล้วสวยไหม
สวยครับ สวยที่สุดใน ในห้องนี้ละ
โอ้ย
โอ๊ะ
เข้าตาปะ
เกือบ
สรุปอันนี้มีแต่พริกอีก
อ่ะ
จะถามทุกคนว่า คือถ้าเป็นแฟนกันอะ คือแฟ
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 <laughs> เต็มเลย นะ
โอ้ย ขนตาเขาหลุดนะ
ไม่หลุดค่ะ เฮ้ยเครื่องสำอางไม่เป็นไรเลย
โอ้โห จริงเหรอ
เอออะไรเมื่อกี้จะพูดอะไร
โมมีเรื่องอยากจะถามทุกคนไงว่าถ้าแบบเป็นแฟนกันอย่างเงี้ยแล้วสมมติว่าแบบ เราอยากทำศัลยกรรมอ่ะแฟนอ่ะจะให้ทำไหมไงเพราะว่าข้อเนี้ยยังไม่เคยถามทุกคนแต่ว่าส่วนตัวโมอ่ะ นิวไม่ให้ทำ แต่ทำไมถึงชอบดูผู้หญิงสวย ที่หญิงทำ อันเนี้ย คือเป็นอะไรที่แบบ
น้องอันนี้อะไรอ่ะ
ไม่ต้องเปลี่ยนเรื่องเลย
<laughs>
คือเป็นอะไรที่แบบมันย้อนแย้งเนาะทุกคนเนาะ
ไม่ย้อน
ย้อน
เขาเปลี่ยนความคิดละ
<laughs> ไม่ใช่ละ
เอ้ยเขาเปลี่ยนจริงๆก็วันนั้นน่ะฟังพุทโธพุทโธอ่ะ
ไม่ใช่ละ
คือ เขาก็
เปลี่ยนความคิดคือจะให้เขาไปทำถูกไหม
เออฟังเขาพูดก่อน <laughs> ฟังให้จบก่อนนะคือเขาฟังพุทโธพุทโธแล้วมันก็จะมีแบบอะไรพี่เผือกพูดพี่ต้นหอมพูดพี่ลูกกอล์ฟพูดอ่ะประเด็นมันก็ประมาณแบบว่า มันเป็นสิทธิส่วน ตัว ใช่เขาก็ต้องเคารพสิทธิ์เพราะว่า
อยากจะพูดแทรกจริงๆเลย
เออแต่เขาไปฟังมามันก็มันก็จริงอ่ะเพราะว่าถ้าสมมติว่าคนอยากทำอ่ะแล้วทำแล้วมันมีความสุขอ่ะเออ มันก็ต้องทำเพราะว่ามันเป็นร่างกายของเขา หรือแม้แต่แบบว่าเรามีลูกแล้วลูกเราอยากสักอย่างเงี้ยใช่มันมันก็เป็นร่างกายของลูกแต่ว่ามันก็ต้องแบบบอกลูกให้เข้าใจ
ใช่
ว่า <laughs> อยากหน้าอะไร <laughs> ว่าเขาอ่ะไม่ได้ต้องการให้เธอสวยไปกว่านี้แล้วเขาชอบเขาชอบความสวยแบบแบบนี้แล้วอ่ะเขาไม่ต้องการให้มันแบบ
อืม
มันไม่มีคำว่า perfect อ่ะ เข้าใจไหมแค่เธอทำใช่ไหม พออายุหกสิบหกสิบเจ็ดสิบเธอก็ต้องไปทำทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
ยังไงเธอก็ต้องแก่เธอก็ต้องเหี่ยวเธอก็ต้องอะไรแล้วเขาอ่ะรับได้อยู่แล้ว
อันนั้นก็มันเป็นเรื่องอนาคตไงก็เรามีความสุขตรงไหนเราก็ทำ
แต่เขาไม่อยากให้เธอสวยไปกว่านี้เขาชอบความสวยแบบแบบแบบเนี้ย แบบตั้งแต่รู้จักกันอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเธอจะสวยน้อยลงเพราะกาลเวลามันก็ไม่เป็นไรมันก็เป็นเรื่องที่ คนทุกคนมันต้องยอมรับอยู่แล้วอะ ใช่ไหม
แต่ว่าถ้าเขาไปทำก็ ก็ไม่ก็ก็ไม่ห้าม
ก็คงห้ามไม่ได้หรอก แต่ว่าเขาอะ ไม่ห้ามแต่ว่าเปลี่ยนใช้คำพูดเป็นไม่อยากให้ทำ เฉยๆแต่ถ้าอยากทำเธออยากทำมันก็เป็นสิทธิ์ของเธอ
งั้นเขาไปทำก่อนแล้วเขาค่อยมาบอกตีดีกว่า แบบ ไปทำมาเสร็จแล้วก็ตีโอ้ยโอ้ยเข้ามา <laughs> ก็แก้อะไรไม่ได้นะทุกคนเนาะ
มันก็แก้ไม่ได้เขาก็แค่บอกว่าไม่อยากให้ทำแต่ว่าถ้าเธอไปทำกันก็เรื่องของเธอไง
นั่นแหละทุกคนมันก็เลยแบบว่าโมก็เลยคิดว่าแบบเอ๊ะทำไม ถึงไม่อยากให้ทำทั้งๆที่แบบเขาก็ชอบดูสิ่งสวยงามผู้หญิงผู้หญิงสวยๆอะไรเงี้ย
แหมเธอยังดู บี ที เอส คนหล่อๆเลยคนเรามันก็ต้องดูสิ่งสวยงามในสื่อ ออนไลน์สื่ออะไรพวกนี้เป็นเรื่องปกติ
ก็เราก็อยากสวยเหมือนเขาอะ
ไม่ต้องสวยเหมือนเขาชอบที่เธอสวยแบบของเธอ เข้าใจไหม น้ำศัลยกรรมก็ไปทำตามเขานู่นหน้าตาก็เหมือนเหมือนกันหมดทั้งโลกแล้ว <laughs> ใช่ไหม
ไม่เขาจะเอาปากมาไว้บนหน้าผาก
<laughs>
ก็จะเอาตาไว้ตรงแก้ม
ถ้าเขาจุ๊บเธอจุ๊บเงี้ยเหรอ
อืม
โอ้ย
ไม่เหมือนใครไง
แต่ถ้าน้องเป็นไงเขาก็รักน้องเหมือนเดิมนะคะ
แล้วถ้าเผื่ออีกห้าปีไม่พูดแบบนี้แล้ว
แบบนี้แหละ เขาจะเลิกรักน้องก็ต่อเมื่อข้างในน้องอ่ะเปลี่ยนไปเป็นคนละคนแค่นั้นแหละ <laughs> แปลงร่างอะไรอ่ะ
ดูดูแวมไพร์เมื่อคืน
เหรอ
ก็ข้างในเปลี่ยน
เขารู้เลยจุดประสงค์อ่ะ จะมาพูดในคลิปนี้เพื่อที่จะแบบว่า อยากจะไปทำศัลยกรรมโถโถ แหม
ไม่ก็แค่มันแวบขึ้นมา
อืม อืมแต่พอเขาได้ฟังความคิดเห็นของนั่นแหละในพุทธพุทโธเขาก็เออ เปลี่ยนไปอะจากที่ตอนแรกเขาบอกเธอแบบไม่ให้อะไม่ให้คำว่าไม่ให้คือบังคับไงใช่ไหม
อืมไม่ให้เลย
อืม แต่เขาก็มีเหตุผลของเขาไงแต่เธอเข้าใจเหตุผลเขาใช่ไหม
อ่า
เออ แต่ที่เหลือมันก็แล้วแต่เธอพิจารณามันเป็นสิทธิ์ของเธอ
อร่อย
เขาจะไปทำมั่ง
ทำอะไร
ตัดแขน <laughs> ไม่รู้
<laughs> ตัดทำไม
อยากทำประชดอะ
โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะกับหอยแครงราดน้ำยำปลาร้าสูตรแซ่บสูตรเดือดสูตรสถานโลกาของโมนะคะ บอกเลยว่าแซ่บมากๆนะคะ เพราะว่าเราได้วัตถุดิบดีๆนะคะ จากร้านโอ้หอยนะคะ โอเคค่ะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้โมกับนิวด้วยนะจ๊ะ กับช่องมีนาวนะจ๊ะ
มีนาว
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มีนาว
อร่อย อร่อยมาก เพลินมาก ฮ่า ฮ่า เพลิดเพลิน เธออิ่มแล้วเหรอ อ๋อ เพราะเธอกินตอนแรกไปเยอะ
เอาให้หมดเลย